สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องของสินเชื่อของกสิกรไทยนะครับ ปกติเนี่ยนะครับทำคลิปเกี่ยวกับกองทุนของกสิกรนะนะครับ วันนี้ขอมาพูดเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลของกสิกรนะครับ ถือว่ามาให้ความรู้แชร์ความรู้แล้วก็ระบายด้วยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยนะครับใช้ ธุรกรรมของกสิกรค่อนข้างเยอะนะครับใช้ค่อนข้างเยอะนะ นะครับ ขอมาพูดนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อ ถือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่ มีสินเชื่อของกสิกรนะครับ รวมไปถึงคนที่กำลังทำสินเชื่อกับกสิกรไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อเงินด่วนเงินสดต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแชร์หรือว่ามาฟังคลิปนี้กันหน่อยนะครับ เมื่อเดือนเมษาในปีนี้นะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ผมได้ ทำเรื่องขอสินเชื่อแบบ ทำเล่นๆนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ามันได้มานะครับ เดี๋ยวมาเกริ่นกันนิดนึงนะครับ มันก็ต่อยอดมาจากที่ผมจะทำบ้านนั่นแหละนะครับ ผมทั้งถอนกองทุนทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงอลองขอสินเชื่อดูนะครับ ปรากฏว่าได้มา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน ได้มานะครับ สินเชื่อที่ผมขอคือสินเชื่อเงินด่วนนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ซ้ายมือด้านบนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย อ่า อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับสมัครหรือขอนะครับ มาทำคลิปหลังจากที่ได้สินเชื่อแล้วนะครับ จริงๆวิธีการขอก็ไม่ยากหรอกนะครับ แค่คลิกเข้าไปกดสนใจแล้วก็กรอกข้อมูลเดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาแจ้งนะครับ แต่ว่าคลิปของผมมันไม่ได้แจ้งเลยนะครับ เขาโอนเงินเข้าบัญชีเลย เนื่องจากเป็นสินเชื่อเงินด่วนนะครับ เพราะจริงๆผมเคยขอกสิกรมา สองสาม ครั้งแล้วนะครับ ได้ประมาณ อ่า สามสี่หมื่นนะครับ ประมาณนี้แหละ หลายรอบนะครับ ล่าสุดก็ได้มานะครับ ก็กำลังทยอยจ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผม อ่า สามหมื่นเก้าพัน ของผมเนี่ยจ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าเหตุผลที่ผมมาอัดอัดคลิปวันนี้คือเรื่องของอะไรนะครับ อ่ะ กดเข้ามานะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ ธนาคารไม่ดำเนินการเลยนะ กดชำระสินเชื่อ เดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาติดอะไร รายการนี้กรุณาทำใหม่อีกครั้ง ธนาคารไม่สามารถดำเนินรายการนี้ อ้าว เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวนะ อ่ะ ได้แล้วนะครับ อ่ะ มาพูดกันหน่อยนะครับ วงเงินรวมนะครับ ที่ผมได้จากการอนุมัติของเขามาคือ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ จ่ายไปแล้ว อ่า จ่ายต้นไปแล้วเนี่ยคือ สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมมาพูดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ อืม อ่า ผมไม่ได้เห็นสัญญานะ อัตราดอกเบี้ยเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อ่า ผมน่าจะทำจ่ายอยู่กี่ปี ผมไม่แน่ใจ น่าประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ งวดที่จ่ายตกต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จำตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ อ่า จำตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะ ผมอาจจะพูดไม่ไม่ไม่ได้ละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดแล้วก็หลายหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆให้ดูว่าเหตุผลที่มาพูดวันนี้คืออะไรนะครับ หนึ่งคืออัตราดอกเบี้ย สองคือการตัดเงินต้นนะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ เรื่องของดอกเบี้ยและเงินต้นนะครับ สินเชื่อเงินด่วนเนี่ยนะครับ ก็คือสินเชื่อสินเชื่อเงินด่วนเนี่ยนะครับ มันเป็นสินเชื่อที่ ตัดต้นตัดดอก เอ่อ ลด ลดต้นลดดอกนะครับ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าเงินต้นลดดอกก็ลด หมายความว่าเงินต้นที่คุณต้องจ่ายช่วง เอ่อ ดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายช่วงแรกเนี่ย คือมันเป็นดอกเบี้ยที่จำนวนเงิน จำนวนเงินต้นเต็มก็คือ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมากนะครับ หมายความว่าคุณจ่ายเข้าไป หนึ่งพันสามร้อย สี่ร้อย เนี่ย ตัดดอกเบี้ย แปด เจ็ด แปดร้อย นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ดอกเบี้ยค่อนข้างไปตัดเยอะ ตัดต้นน้อย พอเข้าใจไหมครับ อ่า คราวนี้นะครับ ในความคิดของเรานะครับ ผมมาพูดในความคิดของผมบ้าง และความคิดของหลายๆคนผมเชื่อว่าคิดเหมือนผมนะครับ อ่า เรารู้แล้วว่าสินเชื่อประเภทนี้คือลดต้นลดดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการจ่ายของของผมเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าผมจะจ่ายมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ผมจะจ่ายมากกว่าเงินต้น คือในรอบเดือนนั้นๆนะครับ ผมจะจ่ายเกิน สาม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เพื่อให้เงินส่วนเกินนั้นไปจ่าย เงินต้น ไปตัดเงินต้นนะครับ อ่า นี่คือความคิดเบสิกที่คนรู้กันนะครับ อ่า คราวนี้ปัญหาเกิดครับ ปัญหาเกิดเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมไม่ย้อนไกลนะ ผมย้อน อ่า เดือนที่ผ่านมาใกล้ๆแล้วกัน จริงๆผมเป็นตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆผมก็จ่ายตามงวดนะครับ เดี๋ยวผมมา เอาล่าสุดนะครับ เดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ อ่า ผมพูดเดือนสิงหานะ ใครใครมองเห็นบ้างครับ เดือนสิงหาเนี่ย ผมมีจ่ายวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยคือสองยอดนะครับ ก็คือยอดห้าร้อยกับยอด หนึ่งพัน สิ่งที่ผมทยอยจ่ายเนี่ย มันเกิดประเด็น ประเด็น ประเด็นที่ผมจะพูดนี่แหละนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวฟังดูก่อนนะครับ ผมจ่ายยอด หนึ่ง ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็สิ้นเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ตามกำหนดทุกๆวันที่สามสิบที่ต้องจ่ายนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน อ่า ยี่สิบเจ็ด บาท คือผมมีเศษ ผมก็เลยอยากจ่ายเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในเดือนรอบเดือนสิงหาเนี่ย ผมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เกินมาอยู่ที่ อ่า สามร้อยแล้วกันนะครับ ตีเป็น เป็น สามร้อย นะนะครับ ผมจ่ายเกินจากงวดปกตินะครับ อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เงิน สามร้อย ที่เกินมันไม่ไปตัดเงินต้นครับ อ่า เริ่มงงแล้วใช่ไหมครับ คือสิ่งที่เราเข้าใจคือถ้ายอดเกินจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เงินที่เหลือต้องไปตัดต้น ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นเดือนสิงหานะครับ มันเป็นก่อนหน้านี้มาเดือน สองสาม เดือนแล้วครับ อ่ะ เดือนสิงหาเนี่ยจริงๆมีผมเริ่มโทรหาเจ้าหน้าที่ละวันที่ สามสิบ เนี่ยผมโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เพราะผมสงสัยว่าทำไมมันเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วทำไมไม่ตัดเงินต้น ผมก็เลยโทรไปหาเขา เพราะสินเชื่อของคุณเนี่ยคือสินเชื่อที่ผมอ่านเนี่ยคือลดต้นลดดอกถูกไหม เขาบอกว่าโอเคใช่ เขาให้เหตุผลผมบอกว่าการที่ลูกค้าอยากจะจ่ายตัดต้นนะครับ ลูกค้าต้องไม่จ่ายซอยซอยงวดจ่ายนะครับ เพราะระบบจะถือว่าลูกค้ามันจะคิดว่าไม่ถือหรอกครับ เขาบอกว่าระบบมันจะคิดว่าลูกค้าที่เอาที่จ่ายยอดเกินไปอ่ะคือไปจ่ายในรอบบินถัดไปนะครับ อื้อหือ ระบบมึงเนี่ยคิดเอาเปรียบมากนะ <laughs> ผมผมเอาส่วนตัวผมเนี่ยชอบทำธุรกรรมกับกับกสิกร แต่เรื่องนี้ผมก็เอ่อผมก็คิดว่าเขาคิดเอาเปรียบเกินไปนะครับ คือคุณตั้งระบบ คุณไม่บอกว่าระบบมันทำหรอก คุณนั่นแหละเป็นคนตั้งนะครับ <laughs> ไปบอกว่าระบบมันอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนทำนะครับ ผมหมายถึงคนคิดคนออกแบบการให้สินเชื่อของกสิกรอ่ะ คุณมันโทษระบบไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนเซตมันนะครับ ผมก็ทำงานอยู่ในระบบอย่างนี้นะครับ ผมรู้นะครับ การเป็นหนี้การสินเชื่อครับ คือคุณเป็นคนเซตหมดนั่นแหละ เงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็คุณเซตให้มันเป็นอย่างนี้ เพราะคุณรู้ว่าถ้ามันต้องมีคนจ่ายประเภทผมแน่นอนก็คือซอยจ่ายนะครับ คุณก็เลยเขาก็เลยอ่ะอันนี้เริ่มระบายนะ อันนี้เริ่มมาระบายแล้วนะครับ เขาเขาเนี่ยเซตให้ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายในงวดเดียว สมมติเขาบอกผมเอาง่ายๆคือสรุปง่ายๆคือเขาบอกว่าถ้าเกิดจะจ่ายตัดต้นเนี่ยคุณต้องจ่ายวันที่สามสิบก็คือมากเป็นยอดเดียวอะครับ มากกว่ายอดที่เอ่อยอดที่เป็นยอดจ่ายปกติก็คือ หนึ่งพันสามร้อย คุณจะจ่ายเกินคุณจ่ายเข้ามา สองพัน เลย แล้วที่เหลือมันจะไปตัดต้นอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมก็เข้าใจนะ ผมก็เข้าใจระบบนี้จริงๆอ่ะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าโอเคนะครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นเนี่ย อ่า ต่อต่อไปเนี่ย ผมจะจ่ายรอจ่ายวันที่สามสิบเนี่ย ก็คือเป็นยอดเดียวไม่ซอยแล้วนะครับ แล้วก็จะจ่ายเป็นยอดเดียวเพื่อให้ตัดเงินต้น อ่า แต่ผมก็เลยถามเขาว่า อ่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ แสดงว่ายอดที่สาม สามร้อยที่ผมจ่ายเข้าไปเกินเนี่ยในเดือนรอบเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ไปตัดต้นของเดือนสิงหาถูกไหม บอกว่าใช่ มันเอาสามร้อยของผมเนี่ยนะครับ ไปจ่ายเงินล่วงหน้าของเดือนกันยา <laughs> พอเข้าใจไหมครับ น่า เริ่มเข้าใจแล้วนะ โอเคนะครับ คราวนี้เขาก็เลยให้คำแนะนำผมมาว่า ลูกค้าเนี่ยในเดือนกันยาเนี่ยนะครับลูกค้าจ่ายยอดที่เหลือนะครับลบสามร้อยออกไปนะครับลูกค้าต้องจ่าย หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสี่สิบ บาทหรือลูกค้าจ่ายเกินถ้ายอดที่เกินไปมันก็จะไปตัดเงินต้นให้นะครับผมก็เลยจ่ายเข้าไปในเขาบอกให้ผมแนะนำให้ผมจ่ายก่อนก่อนวันกำหนดหนึ่งวันด้วยนะผมก็เลยจ่ายวันที่ยี่สิบเก้ากันยาครับ เพราะงวดปกติผมต้องจ่ายคือสามสิบนะครับทุกๆวันที่สามสิบของเดือนนะครับผมก็เลยจ่ายวันที่ยี่สิบเก้ากันยานะครับยอดที่ผมจ่ายเข้าไปคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ จาก จากกันยาที่จ่ายเกินมาสามร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบของกันยาเนี่ยกลายเป็นว่าผมจ่ายเข้าไป หนึ่งพันห้าร้อย พอเข้าใจไหมครับเพราะกันเพราะสิงหาเนี่ยนะครับเพราะรอบสิงหาเนี่ยยอดที่ผมจ่ายเกินเนี่ยเขาบอกว่ามันไปทบของเดือนกันยานะครับเพราะมันไม่ได้ไปตัดเงินต้นให้ผมนะครับมันไปทบของเดือนกันยาหมายความว่ายอดสามร้อยนั้นมาตัดยอดกันยา ยอดที่มาตัดนะครับมันก็เลยกลายเป็นยอดที่ผมจ่ายทบเข้ามาอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทเป็นอ่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่าเกินมาจากงวดปกติที่ผมต้องจ่ายอยู่ประมาณสองร้อยแล้วกันนะครับตีกลมๆนะ ประมาณสองร้อยปรากฏว่าผม ผมจ่ายเข้าไปผมดูใบเสร็จผมดูแวบเดียวผมก็รู้แล้วว่าอ้าวยอดที่เกินไม่ได้ไปตัดเงินต้นอีกแล้ว อ่าเป็นประเด็นอีกแล้วครับคือยอดที่เกินไม่ได้ไปตัดเงินต้นผมก็เลยจ่ายเข้าไปเก้าบาทลองดูว่า เกินเกินเพราะเพราะเพราะรอบกันยาเนี่ยมันมันครบแล้วนะคือผมจ่ายครบกำหนดคือ หนึ่งพัน มันเกินด้วยซ้ำนะครับเกิน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ผมก็เลยจ่ายเข้าไปอีกเก้าบาทเพื่อจะเทสว่ามันไปตัดต้นทั้งหมดไหมปรากฏว่าเก้าบาทที่ผมจ่ายเข้าไปคือตัดดอกเบี้ยทั้งหมดอ่าละ ผมเริ่มละผมก็เริ่มโมโหละนะครับ คือเราก็เลยโทรไปหาทางเจ้าหน้าที่อีกรอบนึงนะครับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งก็รับสายผมก็คุยกันอ่ะผมก็เล่าปัญหานะครับเขาก็ให้เหตุผลผมเดิมมาเหตุผลเดิมผมมาว่าซอยจ่ายอย่างนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้อยากซอย แต่ผมอยากแค่เทสว่าอ่าทำไมผมจ่ายเกินจากยอดที่ผมต้องจ่าย ของเดือนนั้นเนี่ยจ่ายเข้าไปแล้วมันไม่ไปตัดต้นเพราะสินเชื่อเนี้ยมันคือสินเชื่อที่ต้องตัด อ่าจ่ายตัดลดต้นลดดอกนะครับ เขาก็ให้เหตุผลมาคือด้วยระบบมันเซตมาอย่างนี้นะครับ ลูกค้าไม่ควรจะซอยจ่ายเป็นเป็นทยอยจ่ายนิดๆๆควรจะรวมจ่ายยอดเดียวผมบอกว่าอ้าว ก็ผมทำแล้วมันไม่มันไม่ตัดให้ผม ผมก็จ่ายยอดเดียวไปแล้วก็จ่ายก่อนวันหนึ่งไปแล้วด้วยนะครับก็เลยอ่าโอเคนะครับ อ่าถือว่าผมไม่ไม่อะไรแล้วกันนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตอัดเสียงนะคือผมไม่ยอมนะคือถ้าเกิดผมต้องมาจ่ายอย่างนี้นะครับคุณเอาเปรียบคือผมก็พูดตาม คนโมโหอ่ะก็คือไม่ได้โมโหด้วยคือเราก็พูดด้วยเหตุผลว่าอ่ะ มันเป็นสินเชื่อลดต้นลดดอกแต่คุณมาคิดว่าผมจ่ายล่วงหน้าไม่ได้ เพราะผมจ่ายเกินไปผมต้องการจ่ายต้นนะครับผมไม่ได้ต้องการจ่ายล่วงหน้า <laughs> คุณพอจะเข้าใจผมไหมครับคือเราต้องการที่จะให้หนี้มันหมดเร็วก็คือพยายามจ่ายเกินไปจ่ายเกินไปห้าร้อย หกร้อย สามร้อย สี่ร้อยก็คือมันมันควรจะไปตัดต้นไงแต่ปรากฏว่ามันจัดอ่ะผมผมตามตามเจ้าหน้าที่ผมก็ยัง ไม่ได้ตัดต้นอยู่ดีนะครับมันก็ดึงยอดสองร้อยของผมไปตัดรอบเดือนหน้าตุลานี้ นะครับผมก็เลยคุยกับเขาว่าคุยกับคนล่าสุดว่า วันที่ยี่สิบเก้านะ ผมจะโทรไปหาคุณแล้วผมจะจ่ายตามที่คุณบอกเขาก็บอกผมว่าจ่ายยอดเดียวเหมือนกันนะครับผมบอกว่าผมจะจ่ายเข้าไปถ้าเกิดยอดเกินจากนั้นไม่ไปตัดเงินต้นให้ผม ผมผมผมไม่ยอมนะผมบอกเลยนะครับอ่ะผมไม่พูดแล้วกันว่าผมทำอะไรต่อคิดคิด ถ้าผมพูดคนดูก็คงรู้แหละนะครับผมบอกว่าผมไม่ยอมนะผมอัดเสียงไว้ด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคนะครับเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางผมโทรมาเองเขาเป็น อ่าเขาก็บอกว่าเขาจะโทรมาหาผมแล้วก็แจ้งผมให้จ่ายแล้วก็จ่ายแล้วก็ผมจะถามว่าเนี่ยผมจ่ายเท่านี้จ่ายผมจะผมจะจ่ายเข้าไป สองพัน นะครับแล้ว ถ้าผมจ่ายเข้าไป สองพัน เนี่ยนะครับก็อ่าเขาต้องตัดต้นให้ผมเนี่ยนะครับ ก็คือเกินจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทที่เหลือคือต้องตัดต้นให้ผมนะครับอ่าผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคเขาบอกว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาโทรมาหาผมวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไปก่อนให้ดูก่อนนะครับแล้ววันที่ยี่สิบเก้าหลังจากที่ อ่าผมจ่ายหรือว่าผมคุยกับเขาผมโทรหาเขาเขาโทรหาผมแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมจ่ายแล้วผมจะมาอัปเดตให้ฟังว่า มันได้ตัดต้นไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมมาพูดแค่นี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่กำลังจะกู้เงินหรือว่ากู้ไปแล้วนะครับก็อยากให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำทำตามคำแนะนำของของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือพยายามจ่าย งวดเดียวนะครับก็คือจ่ายเกินไปตามรอบบิลนะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนคงทำอย่างนั้นนะครับแต่อีกหลายๆคนคงคิดว่าคือเหมือนกับว่ารายได้เราเราไม่ใช่แค่เงินเดือนอย่างเดียวอะครับคือผมมีหลายทางสมมติว่าผมมีหลายทางเข้ามาเวลาผมมีผมคิดนึกอยากคิดถึงหนี้อะครับคือเวลามันนึกถึงหนี้มันก็อยากจะจ่ายคุณเข้าใจไหมครับผมมีเท่าไหร่ผมก็อยากจะซอยจ่ายเข้าไปแต่ปรากฏว่าธนาคารมันเซ็ตระบบอย่างนี้เซ็ตระบบถ้าเกิดจ่ายมากกว่าหนึ่งงวดนะครับ ถือว่าเป็นของเดือนหน้าโอ้โหเซ็ตยังไงนะครับ คือคุณจ่ายยอดเท่าเดิมก็จริงนะครับแต่คุณไปเซตว่าไอ้ ขอโทษทีครับคือคือระบบมันเซตมาว่าเดือนนึงต้องจ่ายแค่ยอดเดียวครับยอดเท่าไหร่ก็ตามเป็นยอดเดียวอ่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณจ่ายมากกว่ายอดเดียวอ่ะนะครับถือว่าเป็นการจ่ายในรอบเดือนถัดไป การคิดอย่างนี้คือคุณจะบอกว่ามันมันปกตินะครับ มันไม่ปกตินะครับ เพราะการคิดอย่างนี้หมายความว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่เงินที่เกินไม่ตัดเงินต้นครับ เพราะฉะนั้นอย่ายอมนะครับ ใครที่เป็นอยู่อย่าไปยอมนะครับ ต้องโทรไปคุยกับเขานะครับ พยายามเช็คนะครับ ใครที่จ่ายหนี้กับกสิกรอยู่ต้องเช็คนะครับ อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่นะครับ เพราะสินเชื่อตัวนี้คือสินเชื่อลดต้นลดดอกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราจ่ายเกินเงินต้น จ่ายเกินงวด เงินที่เหลือต้องไปตัดเงินต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ไปตัดเงินต้นนะครับ ต้องโทรไปคุยและเคลียร์ให้รู้เรื่องครับสำหรับคลิปนี้ผมมา แชร์ประสบการณ์เป็นหนี้ <laughs> แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสินเชื่อที่ต้องจ่ายเขาแล้วก็สินเชื่อที่ต้องต้องตรวจเช็คนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ <laughs> เดี๋ยวรอดูอัปเดตนะครับว่าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นะครับ ผมจะชำระเข้าไป นะครับ มันจะไปตัดเงินต้นที่เหลือไหมเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวแคปใบเสร็จมาให้ดูด้วยนะครับ ว่ายอดที่จ่ายไปเนี่ยนะครับ ที่เกินไปเนี่ยนะครับ จะไปตัดเงินต้นจริงไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาไว้แค่นี้ใครที่เป็นอยู่ก็มา แชร์กันหน่อยครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดผมอ่า พอมีความรู้นะครับ ปัญหาที่คุณเจออยู่ก็มา เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินแล้วก็สินเชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอไม่อนุญาตไม่เปิดเผยว่าทำที่บริษัทไหนนะครับอ่าผมทำด้านหนี้สินเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวสินเชื่อปล่อยการปล่อยสินเชื่อ แล้วก็เรื่องของหนี้สินฟ้องร้องคดีเหมือนกันนะครับ ก็ลองมา อ่าคอมเมนต์ดูนะครับ อ่าอันไหนรู้ก็จะตอบนะครับ เพราะผมดูก็รู้แล้วว่าคำนวณอย่างนี้คือมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้สนใจอะไรก็จะจ่าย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 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ รีบไปตรวจเช็คนะครับ ว่าคุณจ่ายไปใครที่จ่ายเกินนะครับ ไปตรวจเช็คนะครับ ว่าเงินที่เกินเนี่ยตัดต้นทั้งหมดไหมหรือเขาดึงไปตัดดอกเบี้ยด้วยนะครับอ่ะลองเช็คดูนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับรอดู อี พี สอง นะครับ ในเรื่องของสินเชื่อนี้นะครับ ก็ ใครที่มีปัญหาก็คอมเมนต์มานะครับ เจอปัญหาเหมือนกันคอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ